และในส่วน ในการเป็นผู้แทนราษฎร ก็อยากให้เชื่อมั่นได้เลยครับว่าผมยังคงจะทำงานให้ทุกคนเต็มที่ ก็อยากฝากไว้ว่าผมอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในบางเรื่อง แต่ผมปลายทางสุดท้ายเนี่ยก็จะทิ้ง ทุกอย่างไว้ให้ แม้ว่าผมจะไม่ได้อยู่แล้วก็ตาม
ฮะ ดีแล้ว
ดีครับดี
อืมก็ดีแล้ว อืม มัน
คิดถึง ประชาชน
อืม
ปกติผมลงพื้นที่ตลอดไง ไม่ได้ลงพื้นที่เลย อืม
ขออนุญาตสอบถามสสผู้อ่านนะครับว่า สาเหตุที่จะต้องมาหาทนายเดชา
อืม
ถึงขั้นมาขั้นนั้นเพราะเพราะว่าอะไรครับ
คือก็ต้องยอมรับครับว่าพี่เดย์เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพคนหนึ่ง แล้วก็มันก็เป็นครั้งแรกที่เรามีคดีความแบบนี้เออบางทีผมเข้าใจว่าเราคิดกันในทีมมันไม่พอหรอก มันต้องมีผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์เนอะผมก็มาปรึกษาครับว่าพี่เดย์ครับแบบนี้ต้องสู้อะไรไงพี่เดย์ก็พูดคำแรกเหมือนเดิมครับว่าปูอัดเป็นผู้แทนราษฎรน่ะก็เข้ามอบตัวไปรับทราบข้อกล่าวหาก่อน จะได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม ส่วนรูปคดีเนี่ยก็สู้กันไปตามกระบวนการยุติธรรม
อืม
ผมก็ก็เชื่อผู้ใหญ่ครับ แล้วก็เตรียมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเข้าเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาเหมือนกัน
เรามองว่าไงว่าเราจะปฏิเสธยอมรับดีกว่าว่า มันเป็นการขืนใจเขาจริงๆนะคืออยากให้ชี้แจงข้อเท็จจริงตรงนี้
ครับผม อันนี้ผมยืนยันนะครับว่าผมไม่มีพฤติกรรมตามที่ผู้หากล่าวหาเนี่ยกล่าวอ้างแน่นอน และผมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแน่นอน และยืนยันนะครับว่าผมพร้อมที่จะต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรม และผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยครับ แล้วก็อยากให้ต่างประเทศเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเช่นเดียวกันตามที่พี่เดชได้แนะนำมา
อืมถ้าผมอยากสอบถามว่า ที่มาที่ไปของการที่เกิดเรื่องราวนี้ขึ้นเนี่ย ไปเจอกัน ในสถานบันเทิง แล้วหลังจากนั้นนะครับเราได้มีการแบบว่าบังคับเขาไหมกับการที่จะไปตอบกันที่โรงแรมหรือว่ามันเป็นการพูดคุยกันก่อนหน้าแล้ว
ตามคลิปเลยครับ ผมให้คลิปเป็นตัวอธิบายดีกว่า ส่วนรายละเอียดเนี่ยขอเก็บไว้เพื่อไปสู้ในรูปของดีของพนักงานสอบสวนเอ่อในชั้นอัยการ แล้วก็ชั้นศาล คือให้คลิปเป็นตัวอธิบายดีกว่าครับ ผมคิดว่าอันนี้ดีที่สุด และในส่วน ในการเป็นผู้แทนราษฎร ก็อยากให้เชื่อมั่นได้เลยครับว่าผมยังคงจะทำงานให้ทุกคนเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่จะปิดตำนานให้ได้หมดโดยเฉพาะ พระรามสองนะ คิดว่าใกล้จะจบแล้วแหละ แล้วก็ ปัญหาต่างๆน้ำหนุน ปัญหา ในจอมทองเขาใกล้หมดแล้ว ก็อยากฝากไว้ว่าผมอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในบางเรื่อง แต่ผมปลายทางสุดท้ายเนี่ยก็จะทิ้ง ทุกอย่างไว้ให้ แม้ว่าผมจะไม่ได้อยู่แล้วก็ตาม แต่ทุกคนจะได้จับต้องได้ว่าพื้นที่นี้มันมีการเปลี่ยนแปลงจริง และแน่นอน เรื่องของโครงสร้างระดับประเทศ เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ดี ผมก็อาจจะอุทิศชีวิตเนี่ยสุดท้ายไม่รู้จะสุดท้ายไหม เพื่อพาเด็กๆทุกคน กลับมาบ้านเราครับ
แล้วนี่แล้วนี่ได้ได้มีการคุยกับทนายครับว่าจะไปรับทราบข้อกล่าวหาวันไหน
วันที่ วันอังคารนี้ครับ
วันอังคารวันอังคารที่สิบแปดเนาะ
ครับ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับประมาณนี้แหละ
เออเออ
ดีมากเลยนะ
ฮะ
ดีครับดี
ดีแล้ว อืมก็ดีแล้ว อืม คือผมเราบอกอยากให้เขาพูดเพราะว่าอะไรงั้นมันจะอึดอัดไงคือคนเรามันต้องปล่อยเราจะหนีสื่อหนีอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ถูก
มันมันต้องปล่อย คือยิ่งถ้าคุณไม่มีอะไรพูดแล้วยิ่งไปเยอะๆอะไรที่น้องบอกนะ มัน
มันยิ่งหนีมันโดนยิ่งโดนขุด
ใช่มันยิ่งคุณก็ต้องแบบออกมาเผชิญมันแค่นั้นนะ
อืม
อืมคือมันมันมันต้องต้องออกมาพูด อ่า มัน
คิดถึง ประชาชน
อืม
ปกติผมลงพื้นที่ตลอดไง ไม่ได้ลงพื้นที่เลยครับ
ไม่พอมอบตัวแล้วมันก็เปิดตัวแล้วไง จบแล้วมันก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องกลัวแต่ถ้าเรากลัวแล้วสองปีที่เหลือเราจะอยู่ไม่ได้เราก็ต้องไปเผชิญอะไรไปทำหน้าที่เหมือนเดิม ใครจะพูดอะไรก็ว่าไปมันไม่ใช่เรื่องคดีทุจริต มันเป็นเรื่องคดีเกี่ยวกับเรื่องความประพฤติแล้วเราก็ยังมี
ส่วนตัวเรื่องส่วนตัว
เรื่องส่วนตัวเพราะนั้นก็พอหลังจากมอบตัวก็ทำหน้าที่ปกติ มันมันก็จะนั่นจบแต่ถ้าเกิดว่าเราไปมอบตัวแล้วยังกลัวอยู่เราก็เหมือนไม่ใช่สสไง เราก็ต้องลงพื้นที่ไปใครจะพูดอะไรเราก็ตอบไปมันมันไม่ใช่คดีทุจริตไง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ